เอ๊ะสำนักงานไอ้คมอุโดยมันอยู่ตรงไหนวะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่เฮ้ยเดี๋ยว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 อ่า <coughs> โอ้โทรถก็นักรถก็หลายจอดตรงนี้ดีกว่าเว้ย ลูกชิ้นก็มีน้ำก็มีซื้อเข้าไปสักหน่อยดีกว่าไอ้ห่านี่มันชอบกินข้าวเจ้านาไอ้นี่นะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่าลูกชิ้นครับลูกชิ้นครับ
โอ้
ขายลูกชิ้นครับ
เออ ลูกชิ้นอย่างก็
ขายขายลูกชิ้นครับลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้นขาบมีตัวกะ
ลูกชิ้นหมูครับเอาอะไรได้เนี่ยฮะ
โอเคเอาไอ้ซื้อเดี๋ยวก่อนมันมันมีอย่างพ่อง
มีเอ็นมีเนื้อครับมีเอ็นมีเนื้อครับมีมีฮอทดอกครับ
พี่ค้านพอนะ อ๋อไอเอารวมหมดเลยสี่สิบไม้ละห้าบาทแม่งก่อนเอาใส่ถุงขึ้นตัวเนอะ
แม่นละครับโอ้ยอย่าเอาน้อยแต่
คนเพิ่นกินกันคนเดียว
เดี๋ยวเรารอรอสักกำนะครับรอสักกำครับ
นี่ปากคอละไอ้นี่
รอสักกำนะครับ
เออ เออเออ
ผมกำลังทอดครับ
เออ
เอาเอาน้ำจิ้มเผ็ดกับน้ำจิ้มหวานครับ
น้ำจิ้มเห็ดมา โอ้จะใส่อย่างก็ใส่มาเถอะนะใครอยากเข้านะเข้าใจไว้เว้ย
อ่าครับครับใจเย็นๆครับไอ้เป็นมนุษย์ใจฮ้อนครับ
หน้ามันก็กวนดีนะไอ้นี่หน้ามันทะเลน โตน โตน เว้ยเว้ยแหละโอ้
อ่าแล้วครับเนี่ยยังมาสุกนะครับใจเย็นๆครับ
หาได้เลยจะได้กินเมื่อใดน่ะ เข้าใจนะ อู้
กันเดียวครับกันเดียวเอาเอาได้ละครับ
เอออันกะ
อันอันนี้ลูกชิ้นนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มนะครับอันนี้แยกเพื่อเลยนะครับ
เออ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 เข้าใจจะนี่อย่างก็
ก็ว่าไอ้จะเอาไอ้จะเอาละ
เออจะนี่อย่างก็ยากนะเข้าใจ
ครับครับ
ไอ้จะเข้าไปในละ
แล้วไหนสตางค์เหรอครับ
แปะไว้ก่อนนะ
บอกไม่ได้อย่างไรครับของซื้อเป็นของขายแปะไม่ได้ครับ
โอ้ เดี๋ยวให้อัน อัน ร้อยเอกคมสันเป็นมาใจให้เนาะ ไอ้จะเข้าไปละ เลยไอ้อยากกินข้าว
เออเฮ้ย
อืม
สตางค์กับปัจจัย
เออนี่เหรอ <coughs> จ่าครับจ่า
เออครับมีอย่างครับ มาแจ้งความ นะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับผมมาหา อัน สารวัตรคมอะครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมขอขึ้นต่อไอ้ไอ้ชื่ออย่างก็
อ๋อผมชื่อสิงห์ครับ
เอาสิ่งต่อเอา เคยรับก็บ่ เออ เออ ผู้หมวดครับ ผู้หมวดครับ
เออว่าได้ว่าได้
เออ มีคนมาหาครับหน้าห้องเนี่ยครับ เปิดบอกเปิดคุณจักหมวดด้วยวะ
ชื่อหยัง
ชื่อสิงครับไอ้สิงวะ
บอกเข้ามาเลยบอกเข้ามาเลย
เออ เออไอ้เออไอ้เข้าไปเลย
โอ้จ้า ไปอย่างมาเนี่ย
ครับครับ
เออ เออ คม
เออคิงมาเออเออมามามานั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ฮา เออฮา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  เอาคม ถ้าซื้อลูกชิ้นรวมมาเนี่ยกินกินก่อน
โอ้ดีเลยดีเลยดีเลย
ไอ้ห่านี่มันชอบกินข้าวนะ
ดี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 ฮะกำลัง
โรคกระเพาะถามหาอะไรวะง่าว
อยาก
อืม
จ้าจ้า
เออเออเออครับครับผม
จ้า เอาเอาถ้วยเอาถ้วยมาให้ผมกำ
เออ เออเออ เขาเขาเขาผมกะเขาผมกะครับหมวด
แม่นละแม่นละ
เออ
เอาถ้วยให้ผมกำเอาถ้วยให้ผมกำ
สะเบิ้งสะเจิงอย่างไรผมก็จะ
เอาถ้วยเออ ถ้วยกะถ้วยมันเหมือนด้านหลังแต่หมวดเอาปิโตผมมาก่อนบอก
โอ้ เอาปิโตก็ได้ปิโตก็ได้โอ้ ยังมาล้าง
อ่านี่เบย
เออพอดีแม่บ้านมาอยู่ติดธุรกิจกับเปียกบ้านโป่งอ่ะมันไปเนี่ยผม
โอ้เอาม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 าโตปิโตมามา
เออขัดใจเว้ยเว้ย อ่าฟังนี่ผมเหย อู้
เอาเทเทขัดใจเทใส่เอานี่เออนี่ผมมาแต่กะ
มาแล้วเปิ้นวางไว้นี่ละ
จ้ามาเลย อ๋อเรากะกะกะ เอาใส่
จ้าเพื่อจะอย่างจ้าแว่นมั้งก่อจำถ้าจำประผิดไหมก่อ
กะหา
ไม่ก่อเขาจ่าแว่น
บ่ฮู้จัก
เออ
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จักชื่อแต่สักคำ
เนี่ยอัน หารายงานกับเดคม จ่ามันใครรับนะ มาลั่งไป เล่นไพ่ไฮโลเมื่อคืนนี่กะ
โอ้ตำรวจมาเอามาเลย ผมไปแอลอย่าไปเนอะเดี๋ยวไปเฝ้าหน้าห้องกูก่อนเดี๋ยว ไม่มีปัญหาอย่างเดี๋ยวได้ครับไป
ครับผมเข้าใจไปจ้า
โอ้นั่นลำเหลือ
สุขภาพบอกค่อยดีแล้วเนี่ย
ครับผมครับ
เออ
เออ อ่ะ
อืม
เด้อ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 ฮักกินกำ
เว้ยเว้ยจะอู้อย่างกับขอเข้าใจเว้ยเว้ย
โอ้ฮักกินก้อนกา
อู้อ่านี่แต่
อันนี้มันลูกชิ้นหน้าหน้าหน้านี่สำนักงานตำรวจมันเจ๊กันเนี่ย
หน้าห้องพักเนี่ยกะ
โอ้
อาหารอ้ายคนนั้นเป็นขายราคาหอมราคาก็ขยากพอดี
เดี๋ยว ดีกว่ามันมีกินว่ะเอ้า
อืมไปได้แสดงว่าขี้กี่จุดก่ายแล้วเนาะ
โอ้ห้ามค้านอู้ เสียงมันแคบแคบแคบท่านมันก่อน
เออนั่นนั่นคนเนี้ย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 
นะ เออคิงมานี่ก็ดีอะ มีงานใหญ่นะเว้ยประเดี๋ยวเนี้ย
อืม อย่างไรหมอ
เพื่อนจะ มี เพื่อนห้องมีจะมีการขนยารถใหญ่
อืม
เนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับ จะอยู่ใกล้ๆกับป่าที่คิงคิงคอยควบคุมป่าไม้อยู่เนี่ย
อืม ได้อย่างไร
ฮะก็เลย
จะขอกำลัง
ฮะก็เลยว่าเออขอกำลังเสริมจากจากคิงเนี่ยไปช่วย
อืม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 
สักหน่อยอีก ไปช่วยปราบปรามในการขนยาครั้งนี้
อืมได้กะรถใหญ่เลยกะ
ล็อตใหญ่เลยนะ
คนกันกี้กี้กี้ตันกี้อย่างอย่างไรไม้เถื่อนนี่บัลลังตัดในป่ามาเห็นกะบ่ะตัดในป่าที่ใครดูแลอยู่เห็นกะบ่ะครับว่า
คิดว่าเขาเขาจะซองเขาจะเอาสองอันเขาจะเอาสองอย่างเลยนะขนไม้ตัว
หาลองส่งคนไปพอ ขนยาตัวเอง
ขนยาตัวอ่ะ
ขนโคตัวเอง
อิงเนี่ยเลย แต่ถ้าได้ยินข่าวอีกนะสิงนะ
ว่า
อันคนในหมู่บ้านนี่นะมีคนเป็นสายให้มันนะ
ไขไขสายไข
อาจจะมีอาจอาจจะมีคนในหมู่บ้านเฮาเนี่ยเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับการขนยาล็อตนี้กับขนไม้ล็อตนี้ตัวอีนะ
มันต้องมีกะไอ้คม แน่นอนเลยล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน
ทางตำรวจก็ ทางตำรวจก็สืบได้เราๆแล้วนะแต่ก็ยัง
แล้วเปิ้นจัดหน่วยปฏิบัติการหรือยังเปิ้นจัดหน่วยปฏิบัติการมาหรือยังเปิ้นจะเข้าเมื่อใด
หลักฐานยังบ่แน่นพอเตื้อ เปิ้นก็เตรียมไว้แล้วนะแต่เดี๋ยวเบื้องบนเปิ้นจะสั่งมาให้ทีหนึ่งเนี่ย
อ๋ออ๋อบัดนี้คือรอคำสั่งเนาะแล้วจะคือฮะบัดนี้คือที่คิงมาขอฮะเนี่ยจะคือหาจะใดไปนัดแนะกับเจ้าหน้าที่อปฮะไว้
อืม
เพื่อ
เออ
อันเพื่อบุกเนาะเพื่อนห้องอย่างก็
สกัดจับ
กวาดล้างอืมกวาดล้าง
เออ
เออได้กะมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเนี้ย อืม
ก่อนเดี๋ยวถ้าจะเอาสักประมาณกี่คนไอ้อย่างอาวุธจะได้ถ้ามันถ้าของจริงบ่มีก็ มาเปิ้งที่ตำรวจนี่ก็ได้
เอ็นเลย คิงมีดี
โอ้ฮามีดีกะ
โอ้ดีหยัง ดีแตกครับแล้วกันครับว่า
เออ <laughs> ดีแต่กะดีแต่กะ
<laughs> ได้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 เดี๋ยวเขาจะไปเตรียมคนเตรียมกำลังอาวุธไว้
อืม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  อืม
ดีบดาก็ต้องเตรียมไว้ตัวเนะเห็นไหม
ยังไงก็
อืม
ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันทำกรรมถ้าถ้าเบื้องบนอนุมัติหรือว่าเปิ้นเปิ้นบอกสายสืบเปิ้นรายงาน มาก่อนว่าจะจัดวันไอจะ เขาจะคนกันวันใดไอ้อย่างยังไง
เออ
จะบอกให้ทำกรรม
อืม หาคอเตอไอ้คมเหยคิงอู้กันจะไปพอหน้าฮานักนะมันเป็นปันมันเป็นอย่างล้ำเหลือวะ
เฮ้ช่วงนี้นี่คิงหน้าหน้าหน้าตาแปลกหน้าตาแปลกไปเฮ้ย
พอหน้าหาป้อคิงอย่างล้ำเหลือ โห ฮะก็ไอ้สิงนะกะ
ดู คิงดูยิ้มแย้มแจ่มใสบะเป็นคนแปลกหน้าดำค่ำเคร่งหน้าเซอะหน้าเงาเออใช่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 
โห ก็หาอยู่ในงานฮะก็ต้องเครียดแม่งก็เปื่อนเหย หาออกมาหาคิงไงหาเปื่อนหาฝูงฮะก็ต้องตื่นเต้นกะฮะก็ต้อง
ใช่
ฮะ
คิงก็ว่าไปก็ตอนที่คิงอยู่ในในการในงานคิงฮักกับหันคิงก็ยิ้มตลอดนะ
เอ๊ะไอ้ห่านี่มันช่างสังเกตเว้ย บ่มีหยังอะหา
คิงมีอย่างที่ปิดบังเปื้อนบังฝูงก็เออแต่ อูอันว่าเรื่องเรื่องบัว
เฮ้ย
อ๋ออันนี้ปรับความเข้าใจกันยัง
จะไปมาถามนักนะเรื่องเนี่ยโอ้แต่อู้
วันหัน วันหันชิงหนีเปิ้นนี่อย่างนี้เด้อ
เออนะจะไปย่อย กินไปกินไปกินไป
ชิงหนีเปิ้นนี่อย่างนี้เด้อวันหันเอา
กินไป
โอ้ฮะโอ้ยเดี๋ยวกันฮะใครหูนะเอ้
กินไปกินไปโอ้ยไอ้คมเหย กินไปนะคิงจะถามฮามันได้อย่างขึ้นมาวะเรื่องของฮาคิง
อืมอืมอืม
มันอืม กินไปกินไป
กินก็กินก็กินอ๋อเนี่ยอ๋อ
เออ
นี่ที่ซื้อมาน้อยเดียวอ่ะ
เอ่อ เอ่อสารวัตรครับ
เออ
สารวัตรครับ
โอ้จะเรียนยศผมกับผมเป็นหมวดไปย่า
เออกะ ใครครับอ่ะเดี๋ยวพอดีตังนอกเปิ้นมีเมาสุราอาละวาดว่ะเปิ้นวิทยุเข้ามาตะเกียสารวัตรมาได้เอ่อบทมาได้ยินกะ
โอ้ผมผมได้ยินนะ
มาไปเหรอ
เดี๋ยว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 
เออผมไปก็ได้ผมจะได้เลื่อนยศไวๆผมไปแล้วนะ
เออเออ เออถามถามถามแล้วบ่าวฟังความเห็นจากเจ้านายเอาเอาเอาเข้าไปป่ะไอ้คม
ไปแล้ว
<laughs> จ้าไม่เคยเลือดย่อยกี่ปล่อยมันไปเห็นเตอร์มันต้องไปขวางเปิ้ล มานี่มานั่งกินลูกชิ้นกันฮานี่โอ้ไอ้นี่
เออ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 
วู้ กินมันเข้าไปมาแตงเนี่ยกินเข้าไป
เนี่ยร้านหน้าเนี่ยมันชอบมีบะแตงหนักไหน
อืมอืม
นี่บัซื้อร้านอื่นมาวะ
จะมากินไปเถอะ
ลูกชิ้นแกนหน่อยเดียวอะ
พ่อเลี้ยงคะ
ว่ายังไง
คือ วิอยากจะ เออ ชวนน้องบัว ไป เที่ยวตั้งแต่แกมาแกก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะค่ะ
อ่ะขอตามใจ แต่อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไป
อย่างนั้น ก็ขออนุญาตเอาไอ้เรืองไปด้วยนะคะให้ไปขับรถให้
อืม ได้ได้ได้ ยังไงก็ดู
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
รถให้ดีแล้วกัน บอกมันด้วย
ค่ะ <laughs> และฉันจะกลับมา พร้อมกับน้องเขยของแก <laughs>
เฮ้ยไอเรื่องเอ้ยไอเรื่องเอ้ยฟอร์จูเนอร์คันนี้มันได้จะเป็นของไอเรื่องเนาะเป็นของไอเรื่องสักกำจะปาแอลปาสาวๆไปแอลทั่วไทยสักกำมอ
เรื่อง
ครับคุณวิครับ
มานี่หน่อยสิ
ครับผมมีอะไรให้ไอเรื่องรับใช้ครับ
พรุ่งนี้เตรียมตัวได้แล้วนะ
ครับไปไหนครับคุณวิจะไปเที่ยวไหน
ม่อนแจ่ม
ไปทำอะไรม่อนแจ่มนะครับ
โชคจะเป็นของแกไงแกไม่เอาไง
ไหนอ๋อที่คุณบัวใช่ไหม
เออนั่นแหละ
วันพรุ่งนี้เหรอครับผมแล้วผมแล้วผมต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ เดี๋ยวฉันจะบอกแก
ครับ
เป็นอันว่าแกไปกับฉัน
งั้นไอเรื่องคิด ครับ ครับผมผมจะเตรียมตัวแต่เช้าเลยครับคุณวิ
ได้
ครับดีใจจังเลยแต่อย่าอย่าให้นายรู้นะให้นายรู้ผมตายนะครับคุณวิ
รับรองฉันจัดการให้แกได้
ครับผมครับผมโอ้ดีใจจังเลยงั้นผมทำงานต่อก่อนนะครับ
อืมถึงทีฉันบ้างละอดทนมานานละบัวบัวจ๊ะนอนหรือยัง
คะ ค่ะพี่วิ
พี่เข้าไปได้ป่ะ
ได้ค่ะเปิดเข้ามาเลยค่ะ
จ้ะเออนี่บัว
พี่วิมีอะไรเหรอคะเนี่ยค่ะ
พี่จะชวนเราไปเที่ยว
เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่มายังไม่เคยไปเที่ยวเลยใช่ไหม
ค่ะบัวยังไม่ได้ไปไหนเลยอะค่ะพี่วิ
ว่าจะไปม่อนแจ่มไปนอนสักคืนหนึ่ง
ไปนอนที่นู่นด้วยเหรอคะ
จ้ะรีสอร์ท
แล้วแล้วมีใครไปบ้างคะ
ก็มีแต่เราสองคนแล้วก็ไอเรืองขับรถไปให้แค่นั้นนะจ๊ะ
อ๋อ ดีเลยค่ะเพราะว่าวันหยุดนี้บัวไม่มีเวรพอดีอะค่ะบัวว่าง
จ้ะอย่างนั้นพี่ไปนอนก่อนนะไปเตรียมตัวเสื้อผ้าก่อนนะจ๊ะ
ค่ะได้ค่ะ
จ้าฝันดีนะจ๊ะน้องรัก
ค่ะกูดไนท์ค่ะพี่วิ
เดี๋ยวแกก็จะได้ผัวแล้วละนางบัว